เดือดพ่อเอกสุดจะทนกับคนแบบนี้ล่าสุดพี่น้องครับ มีคนทักมาบอกอีหยังพ่อเอกทำไมพ่อเอกถึงได้เดือดขนาดนี้ รวมไปถึงผู้บริหารวงและศิลปินนักร้องหลายคนเข้ามาให้กำลังใจพ่อเอกอย่างมหาศาลเลยทีเดียวพี่น้องครับติดตามชมในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโดคนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี อีลาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องครับ ล่าสุดมีคนไม่ประสงค์ดีนะครับ ผมต้องบอกว่าแบบนี้ คนคนนี้ไม่ใช่ เอฟ ซี ตัวยงบ่แม่น เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งโดยตรงนะครับพี่น้องครับ ซึ่งล่าสุดนะครับในเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นได้โพสต์ไว้แบบนี้ครับพี่น้องครับ พร้อมด้วยนะครับแคปหน้าจอที่มีคนทักมาบอกเพิ่นพี่น้องครับ เพิ่นโพสต์ว่านายเด้ทักมาบอกเพิ่นว่าพี่น้องครับ พร้อมด้วยนะครับ รูปประกอบรูปนี้เลยครับพี่น้องครับ ซื้ออย่างผมขออนุญาตนะครับ ปิดบังไว้อยากหูอยากเห็นเข้าไปเบิ่งเข้าไปส่องใน Facebook ของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับพี่น้องครับ ข้อความที่เพิ่นทักมาเนาะพี่น้องเนาะหน่อยคือบ่พาลูกสาวเองไปหาย่าสุภาพ ดังแล้วลืมตัว นะ จุดจุดจุดนะครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งเอาครับ มันเป็นคำไม่สุภาพอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับ ซึ่งข้อความแบบนี้คนดีๆเขาบ่เฮ็ดกันพี่น้องครับ ซึ่งผมก็เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งคนหนึ่งซึ่งเห็นแล้วไม่ใช่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งแน่นอน เพราะอิหยังวะติมือนี้ครับอุ๋งอิ๋งกำลังเดินทางไปหาคุณย่าสุภาพนั่นเองพี่น้อง และบ่ต้องให้ไผมาบอกครับเรื่องแบบนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเขามีวุฒิภาวะเพียงพอเขารู้ว่าอันใดควรอันใดบ่ควรอันใดจะเฮ็ดอันใดบ่เฮ็ดเพราะเขาคุยกันกับพ่อโจคุยกันกับย่าสุภาพอยู่เป็นประจำเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นครับพี่น้องครับมีหลายคนนะครับมาแชร์มาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมากมายนะครับเช่นพ่อกานต์ชัยบอสโจและอีกหลายๆคนนะครับพี่น้องครับจังใดก็เข้าไปให้กำลังใจ พ่อเอกแม่หน่อยและอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับเอาผมขออนุญาตอ่านจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอืมตามนี้นะครับพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็บอกว่าจัดมันหนักๆแน่ แม่หน่อยเพิ่นว่าพี่น้องครับเออส่วนพ่อโจเนาะพี่น้องเนาะพ่อโจเพิ่นก็บอกว่านะครับ มันบ่แม่น เอฟ ซี อีหลีมันมากกวนพวกนี้เพิ่นว่าแม่นครับเห็นด้วยกับพ่อโจเห็นด้วยกับพ่อกานต์ชัยนะครับพี่น้องครับอีกหนึ่งคนนะครับพี่น้องครับอืมเพิ่นก็บอกว่าประสาทแดกแท้คนแบบนี้เพิ่นว่านะครับพี่น้องครับอีกหนึ่งคนนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็บอกว่าแบบนี้ทนายต้องเขาแล้วล่ะเพิ่นว่าเกี่ยวกับพรบคอมทำให้ผู้อื่นเสียหายเพิ่นว่านะครับเอออีกคนนึงเพิ่นก็ฟ้องเลยครับพ่อเอกแบบนี้เขามาป่วนนะครับพี่น้องครับอีกคนนึงเพิ่นก็ว่าไผอยู่ใกล้จัดให้มันจักดอกหนักๆแน่ขั้นแก้วเพิ่นว่าพี่น้องนะ อีก หลายผู้หลายคนนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจพ่อเอกแม่หน่อยผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับผู้ใดมีความรู้สึกอย่างไรกับคลิปนี้นะครับแสดงความคิดเห็นมาในเชิงสร้างสรรค์เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมานะครับไม่มีเจตนาไม่ดีทั้งสิ้นอยากให้หู้อยากให้เห็นว่าแบบนี้มันไม่โอเคแบบนี้เราเป็น เอฟ ซี เฮากับบ่โอเคถ้าคุณเป็น เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งจริงๆคุณจะไม่ทำแบบนี้ไม่พูดแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะนะครับถ้าคุณได้ติดตามเบิ่งว่าแต่ละมื้อแต่ละเว้นอีหลาเฮ็ดหยังอยู่งานเขามีหลายทำใดอีหลาป่วยบ่นะครับ และนะครับมื้อนี้อีหลาไปซื้อกระเช้ากำลังจะเข้าไปหาคุณย่าสุภาพในอีกไม่กี่วินาทีนี้เองพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับแบบนี้ไม่โอเคนะครับควรจะมีอย่างจัดการนะครับกับคนประเภทนี้นะครับเออบ่สั่งแต่กลับมาทำลายอีกต่างหากนะครับพี่น้องครับเอาฝากไว้อีกเรื่องนึงพี่น้องครับโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่เร็วๆนี้จะเกิดขึ้นนะครับกับพ่อโจแม่หน่อยเสี่ยนนท์ได้ลงมือคุยกันแล้วนะครับผมว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่นิกกี้นะครับได้เคยออกมาพูดครั้งหนึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับชีวิตอีหลาอุ๋งอิ๋งเกี่ยวกับครอบครัวของอีหลาอุ๋งอิ๋งแน่นอนกับโปรเจกต์นี้เพิ่นว่าแบบนี้ผมก็คิดว่าจะเป็นแบบนั้นแน่นอนนะครับรอติดตามชมรอติดตามเบิ่งในช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนุ่มโจเพิ่งจะออกมาแถลงเร็วๆนี้ครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้บ่มีอย่างมากมายไปกว่านี้ครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วถ้ามันบ่ถือบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับบ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับจังใดก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้พ่อเอกนะครับแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์เท่านั้นนะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นเชิงบวกเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจเพื่อนให้กำลังใจครอบครัวเพื่อนครับพี่น้องครับไปครับ